สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ ZOOM IDOL นะคะ เวลานัดพบค่ะที่เราจะได้มารับฟังมุมมองการใช้ชีวิตเชิงบวกนะคะ โดยมีหลักธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คำสอนของยอดมหาปูชนียาจารย์เป็นต้นแบบ แล้วก็เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตค่ะ ทักทายสมาชิก Zoom ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมรายการ ZOOM IDOL นะคะ ก็สามารถที่จะติดตามรับชมรายการ ZOOM IDOL ได้นะคะ ที่ห้อง Zoom ก็เข้ามาที่ลิงก์ zoom ศูนย์เจ็ดสอง ดอท คอม ค่ะ และเว็บไซต์นะคะก็ที่ จี บี เอ็น ยู เอส ดอท คอม ค่ะ ซึ่ง ZOOM IDOL ของเราในวันนี้นะคะ ต้องบอกว่าได้รับความเมตตาจากพระมหาปริญญาธรรม ที่ท่านได้มีความตั้งใจบวชอุทิศชีวิต โดยมีเป้าหมายที่จะรับภารกิจงานพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายของมหาปูชนียาจารย์ค่ะ สืบสานต่อไปให้ชาวโลกได้เข้าถึงความสุขที่แท้จริงนะคะ เรามารับฟังกันนะคะว่าอะไรที่เป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้ท่านตัดสินใจมาบวชสร้างบารมีค่ะ เรื่องราวนั้นจะเป็นต้นบุญต้นแบบ รวมไปถึงเป็นแรงบันดาลใจนะคะ ให้กับชายแมนๆทุกท่านที่กำลังมองหาความสุขที่แท้จริงให้กับตัวเองอยู่นะคะ ท่านพร้อมแล้วค่ะที่จะนำเรื่องราวดีๆแบบนี้มาสู่ใจของทุกท่านไปกราบนมัสการพระอาจารย์พร้อมๆกันนะคะ พระมหานิติกร นีติชโย เปรียญธรรมห้าประโยค พระภิกษุบวชอุทิศชีวิต ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วัดพระธรรมกายกราบนมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะ
เจริญพรโยมพี่พิธีกรแล้วก็ญาติโยมทางรายการซูมทุกคนเลยนะครับ
สาธุเจ้าค่ะ ต้องกราบขอความเมตตาพระอาจารย์ได้เล่าถึงเหตุการณ์ความปลื้มปิติใจในวันที่บวชอุทิศชีวิตให้ญาติโยมได้ปลื้มกันอีกครั้งหนึ่งเจ้าค่ะ
ครับในวันที่หลวงพี่ได้บวชวันนั้นนะครับ ก็เป็นวันที่ เริ่มอีกวันหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่าเป็นวันที่แบบ หลวงพี่รอคอยนะครับ แล้วก็ โยมแม่แล้วก็ญาติโยมทุกคนก็ ต่างก็รอคอยครับ ให้วันนี้เกิดขึ้นนะครับ
อืมเจ้าค่ะ เห็นบอกว่าพระอาจารย์ที่จะต้องบวชอุทิศชีวิตนั้นจะต้องไปปฏิบัติธรรม ฝึกฝนอบรมตนเองหรือว่าปรับใจให้พร้อมที่จะเป็นเนื้อนาบุญให้กับญาติโยม บรรยากาศของการปฏิบัติธรรมเป็นยังไงบ้างเจ้าคะ
ก็ ต้องขอขอบคุณนะครับ หลวงพ่อนะครับที่ ให้โอกาสนะครับ ในตอนนั้นนะครับก็ยังเป็นสามเณรอยู่ครับ สามเณรเตรียมบวช ซึ่งก็ มีทุกปีครับ ที่หลวงพ่อท่านให้โอกาส ลูกเณร ได้เข้าปฏิบัติธรรมนะครับ ที่อาสมพุทธบุตรแก้วนะครับ ก็จะเป็นประจำแบบนี้ทุกปีครับ ซึ่งปีนี้ก็เหมือนกันนะครับ เช่นกันก็เข้าไปปฏิบัติธรรมนะครับ ก่อน ก่อนอุปสมบทนะครับ ก่อนหนึ่งเดือน แล้วก็ หลังจากอุปสมบทอีกหนึ่งเดือนนะครับ ก็เอาบุญนะครับ ปฏิบัติธรรมนะครับ มาฝากญาติโยมทุกท่านเลยนะครับ
สาธุเจ้าค่ะ โอ้โห ต้องบอกว่าเป็นความปลื้มใจแล้วก็ความภาคภูมิใจของทั้งโยมพ่อโยมแม่แล้วก็พุทธศาสนิกชนเป็นอย่างมากเจ้าค่ะ ทีนี้นะเจ้าค่ะ สมาชิกซูมจะได้รู้จักกับตัวตนของพระอาจารย์ก่อนนะคะ ก่อนที่จะได้มีโอกาสปลื้มแบบนี้เนี่ยนะเจ้าค่ะ ตัวตนของพระอาจารย์ก่อนที่จะรู้จักกับวัดพระธรรมกายอัธยาศัยหรือว่านิสัยส่วนตัวเป็นอย่างไรบ้างเจ้าค่ะ
ครับก่อนที่จะรู้จักวัดพระธรรมกายนะครับ ซึ่งแต่ก่อนหลวงพี่ก็เป็นเด็กนะครับ ก็เป็นเด็กทั่วไปเป็นชาวโลกทั่วไปนี่นะครับ ที่แบบว่า อ่ายังมีแบบ พวกกิเลสทั้งหลายนะครับ ซึ่งตอนเด็กนะครับหลวงพี่ก็เป็นคนที่แบบอารมณ์ร้อนนะครับหงุดหงิดง่ายนะครับ ไม่ยอมเพื่อนเลยนะครับ
อืม
ก็เนี่ยครับเป็นปัญหาที่แบบหลวงพี่ตั้งแต่เด็กนะครับ ที่แบบติดมานะครับ เป็นอัธยาศัยแบบที่ไม่ค่อยดีนะครับ
อืมเจ้าค่ะ อ่าแล้วทีนี้ได้มีโอกาสรู้จักกับวัดพระธรรมกายได้อย่างไรเจ้าคะพระอาจารย์จุดเริ่มต้น
จุดเริ่มต้นนะครับ ก็ ก็ต้องย้อนไปตั้งแต่เด็กๆครับ เพราะว่า ช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่ หลวงพ่อนะครับ ได้ ไปแผ่ธรรมะผ่าน อ่า DMZ นะครับ DMZ Channel นะครับ ซึ่งหลวงพี่ก็มีโอกาสนะครับ ได้ดูนะครับ เพราะว่าแม่โยมแม่นะครับ ก็ อ่าติด จานดาวธรรมนะครับ ที่บ้านแล้วก็ทีนี้ หลวงพี่ก็เลยแบบนั่งดูกับแม่นะครับ ตอนนั้นก็ยังงงๆว่า เอ๊ะ นี่ใครครับ เพราะว่าตอนนั้นเห็นหลวงพ่อครับ เป็นพระ เป็นพระที่แบบ พระองค์นี้เป็นใครกันนะครับ ใส่แว่น ผิวพรรณวรรณะผ่องใสนะครับ เห็นครั้งแรกก็แบบ เอ๊ะครับ คือแบบ เอ้า ทำไมท่านแบบ ผ่องใสจังอะไรอย่างเงี้ยครับ ครับ ก็ แม่ก็พยายามแบบ พูดนะครับว่าเนี่ยครับ นี่คือ หลวงพ่ออะไรอย่างเงี้ยครับ หลวงพ่อธรรมชโยท่านอยู่วัดพระธรรมกายอะไรอย่างเงี้ยครับ ท่านก็สอนมาเรื่อยๆครับ แม่ก็สอนมาเรื่อยๆ จนแบบว่าเป็นการปลูกฝังนะครับ ตั้งแต่เด็ก ครับ แล้วเราก็แบบ ชอบด้วยครับ ก็นั่งดูกับโยมแม่ โยมพ่อโยมแม่ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมตอนนั้นถ้าเรื่องที่ถ้าประทับใจเอ่อ คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องอะไรที่ได้ดูผ่านทางช่อง DMZ แล้วรู้สึกว่าโอ้เด็กๆอย่างเราได้เรียนรู้ธรรมะได้ด้วยอย่างเงี้ยเจ้าค่ะพระอาจารย์พอจำความได้ไหมเจ้าคะ
ก็ตอนนั้น ในความเป็นเด็กอะครับ เราก็ ดู DMZ ครับ ดูหลวงพ่อ ก็จะมีแบบเพลงมาขั้นอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ได้ดูการ์ตูนด้วย
อืม อื
<laughs> เราก็ได้ดูการ์ตูนด้วย
ม
แล้วก็ฟังธรรมะดีๆจากหลวงพ่อครับ อย่างการ อ่าเกิดแก่เจ็บตายอย่างเงี้ยครับซึ่งเราเป็นเด็กครับเราอาจจะยังไม่รู้เรื่องพวกนี้ครับแต่พอเรามาดู DMZ อย่างเงี้ยครับเราก็รู้ว่าเฮ้ย ชีวิตคนเรามันมีแบบ เกิดอ่าเกิดเราผ่านมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ เกิดแก่เจ็บตายอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ความเจ็บคือตอนนั้นคือเรายังเป็นเด็กครับเราอาจจะยังแบบ ไม่ค่อยรู้สึกว่าแบบร่างกายเราเจ็บอะไรอย่างเงี้ยครับ เรื่องแก่ก็ก็ไม่ต้องพูดถึงแล้ว <laughs> เราก็ยังเด็กอยู่ครับตอนนั้น
อืม
ก็เลยแบบเลยได้ได้รู้ว่า ชีวิตคนเรานะครับก็มีเกิดแก่เจ็บตายนะครับเป็นธรรมดาที่มนุษย์ทุกคนนะครับจะต้องเจอ
อืม
นะครับก็เป็นสิ่งแรกนะครับที่ทำให้ผมที่ทำให้หลวงพี่นะครับได้รู้ว่าชีวิตคนเรานั้น มีเกิดมีแก่มีเจ็บมีตายอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมเจ้าค่ะแล้วแล้วธรรมะหรือว่าสิ่งที่โยมแม่ปลูกฝังให้หลวงพี่ได้ดู DMZ ได้ฟังธรรมะตรงนี้เจ้าค่ะตั้งแต่วัยเด็กๆเลยเนี่ยสิ่งที่ซึมซับเข้าไปในใจ ของของพระอาจารย์มีอะไรบ้างเจ้าค่ะ
ก็เรื่องเป้าหมายชีวิตเลยครับก็คือเกิดมาทำอะไรครับเกิดมาทำพระนิพพานให้แจ้งแสวงบุญสร้างบารมีครับแล้วก็ที่สำคัญมากๆนะครับก็เรื่องความ
อืม
อ่าไม่ประมาทครับ เรื่องความไม่ประมาทในชีวิตเพราะว่าตอนนี้เรายังแบบ
อืม
ยังเด็กๆอยู่ครับ คือสักวันหนึ่งเราก็ต้องแก่เราก็ต้องเจ็บอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งทำให้เราแบบต้องเร่งทำความดี
อืม
ให้มากขึ้นเรื่อยๆอะครับ
อืม อืมแล้วเรื่องการบวชล่ะเจ้าคะโยมพ่อโยมแม่ได้ปลูกฝังหรือว่าสนับสนุนอย่างไรบ้างเจ้าคะ
ก็ เราเข้าวัดอะครับเราเราก็ต้องเห็นอยู่แล้วนะครับว่ามีพระมีเณรอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งตอนนั้น
อืม
ก็ยังเด็กอยู่ครับอาจจะยังไม่ได้คิดอะไรครับแต่พอ เอ่อโตมาเรื่อยๆครับปห้าปหกอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เริ่มแบบว่า เราอยากลองตอนนั้นเริ่มจากการอยากลองครับอยากลองอ่าบวชเป็นเณรบ้างอะไรเงี้ยครับเพราะว่า
อืม
ชุดยูนิฟอร์มที่เขาใส่ครับตอนนั้นคือตอนนั้นเรามองแบบเด็กๆอะครับ
อืม
เรามองแบบเด็กๆก็คือเฮ้ยมันเท่จังอะไรอย่างเงี้ยครับแบบมีจีวรแบบเปิดบ่าข้างหนึ่งอะไรเงี้ยมันเท่มากเลยครับ
อื ม
ในในความคิดที่เราแบบเป็นเด็กอะครับเราก็เลยแบบ อยากลองมันเริ่มจากจุดที่แบบอยากลองก่อนครับ
อืมเจ้าค่ะ
พอ ใช่ครับพอเข้ามาปุ๊บก็เริ่มแบบ เราได้เรียนรู้แบบสิ่งต่างๆครับมันเป็นสิ่งที่แบบแปลกใหม่จากเดิมจากที่เราแบบเป็นเด็กอะครับ
อืม เจ้าค่ะ
อยู่แบบอะไรอย่างเงี้ยครับพอ
ตอนนั้นตอนนั้นพระอาจารย์บวชในโครงการอะไรบวชที่ไหน แล้วแล้วแล้วเอ่อเป็นยังไงบ้างเจ้าค่ะบรรยากาศเจ้าค่ะ
ก็ตอนนั้นเป็นอ่าบวชครั้งแรกนะครับ บวชครั้งแรกเลยนะครับก็คือตอนเอ่อ ตอนปสองครับอายุแปดขวบครับ
อืม
บวชหน้าไฟ <laughs> ตอนนั้นบวชหน้าไฟครับแล้วทีนี้ก็แบบอืมมันก็แบบแปลกๆดีครับ
อืม
ตอนนั้นก็แบบติดใจครับ
อืม
บวชหน้าไฟก็บวชไม่กี่วันนะครับบวชเจ็ดวันทีนี้ก็สึกออกมาแล้ว ในใจเราก็คิดว่า เนี่ยเดี๋ยวถ้ามีแบบถ้าเราโตขึ้นกว่าเนี้ยเราอยากบวชให้นานกว่านี้ครับ
อืม
จนมาแบบอ่าปสี่ปห้าอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ได้มีโอกาสบวชแบบภาคฤดูร้อนนะครับที่วัดบ้านขุนครับซึ่งเขาจัด
อืม
ก็ประมาณระยะเวลาก็ประมาณเดือนหนึ่งครับ บวชเดือนหนึ่งแล้วก็ทีนี้เราก็แบบอืมติดใจก็สนุกดีครับเพราะว่า อย่างแรกนะครับเรามีเพื่อนเยอะขึ้น เพื่อนเราเยอะขึ้นเพื่อนเล่นเราก็เยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับมันทำให้บรรยากาศในการบวชมันสนุกครับมีความสุข ครับพอผ่านไปเดือนหนึ่งก็
เจ้าค่ะ
กลับมาเรียนต่ออะไรเงี้ยครับก็
อืม
พอปห้าปุ๊บพอภาคฤดูร้อนปุ๊บเราก็ไปบวชใหม่นะครับแล้วก็ชอบนะครับ
อืม
จนจบปหกอะครับเราก็เข้ามาบวชครับบวชเรียนที่วัดบ้านขุนครับ
อืม เจ้าค่ะต้องกราบเรียนสอบถามว่าทำไมพระอาจารย์ถึงเลือกไปบวชที่วัดบ้านขุนหรือว่าที่บ้านอยู่อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่หรือเปล่าเจ้าคะหรือยังไงเจ้าคะ
ใช่ครับก็คืออย่างแรกเลยตอนนั้น ตัดสินใจบวช ตอนนั้นเลือกอยู่สองที่ครับก็คือ อ่า ที่แรกก็คือวัดพระสิงห์ครับอาจเอ่อก็คือไม่ไม่ได้เป็นแบบสายแบบพระเดชพระคุณหลวงปู่อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็จะเป็นอีกสายหนึ่งครับ ตอนนั้นก็ ลังเลอยู่ครับว่าจะบวช ที่วัดบ้านขุนหรือว่าจะไปบวชอีกที่หนึ่งครับ
อืม
ซึ่งตอนนั้นคิดไปคิดมาก็ตกผลึกครับ <laughs> เพราะว่า เราก็เคยบวชภาคฤดูร้อนอยู่ที่นี่ครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันอยู่ใกล้บ้านครับ
อืม
ก็เลยบวชอยู่ที่นั่นเลยครับ
อืม เจ้าค่ะ
บวชอยู่ที่ วัดบ้านขุนครับ
เจ้าค่ะบวชที่วัดบ้านขุนประมาณปีอะไรเจ้าคะแล้วทำไมถึงได้ตัดสินใจมาเป็นสามเณรที่วัดพระธรรมกายเจ้าคะ
ก็เริ่มบวชนะครับตอนอ่า วันที่สิบนะครับเมษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ครับ ซึ่ง ปีนั้นก็เป็น ปีที่วัดบ้านขุนนะครับก็จัดบวชภาคฤดูร้อนก่อนครับก็คือจะเข้าภาคฤดูร้อนก่อนแล้วทีนี้ อ่าสามเณรรูปไหนที่แบบตั้งใจจะบวชต่อก็สามารถอยู่ต่อได้อะไรอย่างเงี้ยครับสามเณรก็เลยตัดสินใจครับอยู่ต่อ บวชเรียนอยู่ที่นั่นครับ
อืม
จนถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครับ ก็รวมแล้วก็ประมาณสี่ปีครับอยู่ที่นู่นครับ
อืมเจ้าค่ะ
แล้วก็ ย้ายมาอยู่ที่วัดพระธรรมกายครับ
เจ้าค่ะ แล้วอะไรที่ทำให้พระอาจารย์ตัดสินใจว่าอยากที่จะบวชอยู่ต่อตั้งแต่ตอนที่อยู่วัดบ้านขุนเนี่ยนะเจ้าค่ะ อะไรเป็นแรงบันดาลใจให้รู้สึกว่ารักในเพศสมณะเหลือเกิน แล้วก็อยากที่จะศึกษาต่อเจ้าค่ะ
ครับอย่างแรกเลยนะครับก็คือต้องขอขอบคุณพระอาจารย์นะครับที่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 เป็นพระพี่เลี้ยงอยู่ที่นู่นนะครับ เพราะว่าเขาได้ปลูกฝังนะครับเรื่องเอ่อเป้าหมายชีวิตนะครับเรื่องมหาปูชนียาจารย์อะไรพวกนี้ครับจนทำให้เราแบบว่า เอ่อชีวิตของเราเนี่ยเป็นของน้อยครับ
อืม
เราก็ต้องเร่งสร้างความดีเร่งสร้างบารมีครับ แล้วก็มโนปณิธานอะไรต่างๆครับของพระเดชพระคุณหลวงปู่ครับที่จะรื้อสัตว์ขนสัตว์อะไรอย่างเงี้ยครับทำให้เราแบบมีแรงบันดาลใจครับ ที่ที่จะแบบว่าอยู่ในเพศนี้ต่อแล้วก็สู้ต่อไปเรื่อยครับ
เจ้าค่ะ แล้วพอพระอาจารย์ตัดสินใจมาบวชอยู่ที่วัดพระธรรมกายเนี่ยนะเจ้าค่ะ โยมพ่อโยมแม่เป็นยังไงบ้างเจ้าคะ ให้การสนับสนุนอย่างไรบ้างเจ้าคะ
ก็โยมโยมแม่ก็สนับสนุนเต็มที่ครับก็ถ้าลูกอยากไปก็
อืม
ก็ไม่ขัดใจครับ
อืม
ก็ให้มาครับเพราะว่ายังไงก็ก็ไม่ได้สึกออกไปไหนครับก็ไม่ได้ลาไปไหนก็คือแค่ย้ายที่เฉยๆครับ
อืม
ยังไงก็มาเจอกันอยู่ดีครับ
อืมเจ้าค่ะอ่าทีนี้พูดถึงการที่มาเป็นสามเณรวัดพระธรรมกายเจ้าค่ะ บทฝึกหรือว่าการหล่อหลอมของพระอาจารย์พระพี่เลี้ยงเนี่ยทำให้พระอาจารย์เนี่ยรักในชีวิตสมณะรักในการสร้างบารมีอย่างไรบ้างเจ้าคะ
ก็บทฝึกนะครับที่ตั้งแต่มาอยู่ที่วัดพระธรรมกายนะครับก็ก็คล้ายๆกับตอนอยู่ที่บ้านขุนนะครับพระอาจารย์ก็ต้องพระอาจารย์ท่านก็อบรมเรื่องเคารพวินัยอดทนอะไรพวกนี้ครับแล้วก็เรื่องมโนปณิธานของมหาปูชนียาจารย์อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เป้าหมายชีวิตของเรานะครับว่าเกิดมาทำอะไรอะไรพวกนี้ครับก็ยิ่งตอกย้ำเราเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆครับทำให้เราแบบเออมันฝังใจเราแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมเจ้าค่ะ ต้องกราบเรียนย้อนถามไปนะเจ้าค่ะ เห็นบอกว่าตอนแรกๆก่อนที่จะได้มีโอกาสมาบวชเนี่ย เป็นคนที่ใจร้อนหงุดหงิดง่าย ตรงนี้เจ้าค่ะ พระอาจารย์ผ่านบทฝึกอะไรเพื่อแก้นิสัยต่างๆเหล่านี้ให้เบาบางลงหรือหายไปเจ้าค่ะ พระอาจารย์อยากให้พระอาจารย์ได้แชร์หน่อยเผื่อว่าจะได้เป็นธรรมทานให้กับเยาวชนหน่อยว่าโอ้โหช่วงนี้เนี่ยเด็กๆอาจจะหัวร้อนกันเยอะเนี่ยนะเจ้าค่ะ มีวิธีการอย่างไรให้พระอาจารย์แชร์ให้เด็กๆได้ฟังหน่อยเจ้าค่ะ
ครับอย่างแรกเลยนะครับคือเราต้องอ่าอยู่กับเหตุและผลนะครับ เหตุและผลก็คือเราก็ต้องตีตองให้ดีครับว่าเหตุมันเกิดจากอะไรและผลที่ตามมาคืออะไรครับ
อืม
อย่างเราแบบ อ่าหงุดหงิดง่ายหัวร้อนอะไรอย่างเงี้ยครับ คือเราหงุดหงิดจากเรื่องอะไร
อืม
แล้วก็ผลที่ตามมาถ้าเราหงุดหงิดแล้ว ก็คือ มีแต่เสียครับคืออย่างแรกเลย เราอารมณ์เสียเราหงุดหงิดเราอารมณ์ไม่ดีแล้ว
อืม
นะครับแล้วก็สิ่งที่มันจะกระทบตามมาก็คือเราอาจจะกระทบกับ เพื่อนๆรอบๆเราอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือมีแต่เสียกับเสียครับ
อืม
แล้วก็ตัวที่ทำให้เราแบบ เอ่อ ทำให้อารมณ์ของเราเนี่ย ดีขึ้นหรือว่าปรับให้มันแบบดีขึ้นเนี่ยครับก็คือ มันก็อยู่ที่สตินะครับแล้วก็ความอดทน
อืม
นะครับ พอมีอะไรมากระทบจิตใจเราเนี่ยเราก็ต้องอย่างแรกเลยนะครับเราต้อง อดทนก่อนครับแล้วก็มีสติคิดติตองให้ดีครับ ใช่ครับ
อืมนะคะน้องๆเยาวชนพอฟังแล้วเนี่ยนะคะจะเอาวิธีการนี้ไปปรับใช้ให้กับตัวเองให้เอ่อใจเย็นลงได้นะคะก็คือมีสติคิดตรึกตรองแล้วก็นึกถึงผลเสียที่จะตามมาดีกว่าตรงนี้อาจจะระงับอารมณ์หงุดหงิดใจร้อนของเราได้นะเจ้าคะทีนี้เจ้าค่ะมาเรื่องของการเรียนบ้างเพราะว่าที่วัดพระธรรมกายสามเณรก็จะต้องเรียนบาลีแล้วก็เรียนภาษาต่างๆตรงนี้การเรียนบาลีเป็นยังไงบ้างเจ้าคะมีความเอ่อปลื้มใจยังไงที่ได้มีโอกาสศึกษาเอ่อภาษาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจ้าค่ะ
ครับอย่างแรกเลยการเรียนบาลีนะครับก็คือเป็นการศึกษาพระธรรมคำสอนของ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับซึ่ง เราเรียนไปเนี่ย เราก็ได้ความรู้นะครับที่ พระพุทธเจ้าท่านได้เทศสอนหรือไม่ก็ สิ่งที่พระสาวกนะครับหลายๆหลายๆองค์นะครับท่านได้เทศสอนญาติโยมในยุคนั้นนะครับ เราก็ จะได้ประโยชน์จากตรงนี้เต็มๆเลยนะครับซึ่งเป็น คำสอนที่ หาได้ยากนะครับขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับแล้วก็ การเรียนบาลีนะครับ บางคนก็ อาจจะคิดว่ามันเป็นเรื่องไกลตัวนะครับ
อืม
ซึ่งมันไม่ใช่เป็นเรื่องไกลตัวอย่างที่หลายๆท่านคิดนะครับเพราะว่า ใครๆก็เรียนได้ครับโยมก็สามารถศึกษาได้ พระเณรก็ศึกษาได้ครับไม่จำเป็นต้องแบบว่าต้องบวชเป็นพระบวชเป็นเณรอย่างเดียวนะครับที่จะศึกษาก็ ถึงจะเป็นโยมนะครับก็ศึกษาได้ครับเพราะว่าตอนนี้ก็มี บาลีศึกษานะครับซึ่งมันก็มีมานานแล้วครับที่จะเปิดโอกาสให้โยมได้มาศึกษาได้เข้ามาสอบวัดความรู้กัน ก็มี มานานแล้วครับ
อืมเจ้าค่ะทีนี้อยากให้พระอาจารย์ได้ให้ข้อคิดหน่อยเจ้าค่ะว่าเอ่อประโยชน์ที่ได้จากการเรียนบาลีสำหรับตัวพระอาจารย์เองเนี่ยได้รับประโยชน์อย่างไรบ้างเจ้าค่ะ
ครับก็อย่างที่บอกนะครับประโยชน์ของการศึกษาพระบาลีนะครับหนึ่งเลยครับเราได้ อ่า ได้นำพระธรรมคำสอนนะครับขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยครับมา มาอบรมตัวเองนะครับมาคิดทบทวนกับตัวเองว่าข้อนี้เรามีหรือยัง
อืม
ข้อนี้เราได้หรือยังอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็อย่างที่สองเลยก็คือเราได้นำความรู้ตรงนี้นะครับมา เผยแพร่มาเทศสอนให้ญาติโยมนะครับคนที่ยังไม่รู้ครับให้เขาได้รู้ ตรงตามความเป็นจริงครับที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้ตรัสไว้ครับ
อืมเจ้าค่ะโอ้โหต้องบอกว่าประโยชน์ทั้งต่อตนเองก็เกิดขึ้นแล้วก็ประโยชน์ต่อญาติโยมต่อพระพุทธศาสนาก็เกิดขึ้นเพราะว่าถ้าพระอาจารย์ได้มีโอกาสศึกษาเรียนพระบาลีแล้วเนี่ยก็จะเป็นการสืบต่ออายุพระพุทธศาสนาไปอีกด้วยเนี่ยนะเจ้าค่ะทีนี้เจ้าค่ะอยากให้พระอาจารย์ได้ยกหยิบยกนะคะธรรมะอะไรที่พระอาจารย์ได้นำมาปรับใช้กับการดำเนินชีวิตในการฝึกฝนอบรมตนเองเพื่อก้าวเข้าสู่ความเป็นพระแท้ของพระอาจารย์นะเจ้าค่ะ
ใช่ ใช่ ก็อย่างที่บอกไปนะครับตั้งแต่ตอนต้นเลยก็คือเรื่องความไม่ประมาทครับ
อืม
ความไม่ประมาทนี่คือสำคัญมากครับก็คืออย่างแรกเลยครับคือไม่ประมาทในชีวิตครับว่าแบบ เราจะอายุยืนนะ
อืม
ตอนนี้เรายังเล่นอะไรก็ได้ แก่ไปค่อยทำอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
มัน มันไม่ได้ครับคือเราต้อง คิดอีกอย่างนะครับว่าตอนเนี้ยเรา ยังแข็งแรงอยู่เราต้องรีบทำความดี ต้องรีบเร่งทำความดีให้ อ่าให้ตัวเรานะครับ แล้วก็ไม่ประมาทในวัยครับว่าตัวเองยังหนุ่มยังสาวอยู่ ว่าตัวเองยังหนุ่มยังสาวก็ค่อยทำทีหลังก็ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ อย่างที่สามนะครับก็คือไม่ประมาทในสุขภาพนะครับว่าตัวเองยังแข็งแรงอยู่ นะครับเพราะว่าโรคอะครับจะมาเมื่อไหร่ก็ได้ครับ
อืม
เราอาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำครับ อย่างวันนี้แข็งแรงอ้าวพรุ่งนี้ป่วยอะไรอย่างเงี้ยครับ อย่างที่สี่นะครับคือไม่ประมาทในเวลาว่ายังมีเวลาอีกนาน
อืม
นะครับเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเราจะหมดลมหายใจวันไหน
อืม
เพราะฉะนั้นให้เราเร่งทำความดีครับ อย่างที่ห้าครับไม่ประมาทในธรรมว่า ว่าแบบอ่าทำข้อเนี้ย เราค่อยเรียนรู้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยครับก็คือถ้าเราสามารถเรียนรู้ตอนนั้นได้เราก็ศึกษาไปเลยครับ
อืม
ไม่จำเป็นว่าอ่าอายุเท่านี้ค่อยศึกษาธรรมนี้อายุเท่านี้ค่อยศึกษาธรรมนี้อันนี้ไม่เกี่ยวครับ
อืม
ศึกษาได้ตลอดครับเพราะว่า อ่าพระธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับไม่กำหนดการครับก็คือ ศึกษาได้ตลอดครับ ครับผม
อืมเจ้าค่ะโอ้โหต้องบอกว่าแค่คำว่าไม่ประมาทคำเดียวของพระอาจารย์ที่มาแตกย่อยให้ได้เป็นข้อคิดต่างๆนี่เยอะแยะมากมายเลยเนี่ยนะเจ้าค่ะทีนี้ต้องกลับมาเรียนกราบเรียนถามเจ้าค่ะพอวินาทีที่พระอาจารย์ได้รู้ว่า ได้บวชอุทิศชีวิตในปีนี้นะเจ้าค่ะความรู้สึกเป็นอย่างไรรวมไปถึงการที่ได้มีโอกาสไปรับผ้าไตรจากหลวงพ่อคุณครูไม่เล็กนะคะเป็นอย่างไรบ้างเจ้าค่ะ
ก็ วินาทีที่ทราบว่าตัวเองแบบ ได้บวชอุทิศชีวิตนะครับ ก็ปลื้มมากเลยครับปลื้มมากเพราะว่าเราก็รอคอยโอกาสนี้มานานนะครับ อ่าอย่างตอนที่เราแบบเข้ามาใหม่ๆอะไรเงี้ยครับอายุยังไม่ครบบวชอย่างเงี้ยครับเราก็เห็นรุ่นพี่เราแบบ เออปีนี้ก็บวชปีนี้ได้บวช เท่านี้ปีนี้บวชเท่านี้แล้วแต่ละรูปคือแบบว่าดูองค์อาจสง่างามมากเลยครับที่แบบว่าถวายอกในพระศาสนา เราก็คิดในใจว่าสักวันต้องเป็นวันของเราอะไรอย่างเงี้ยครับ จนมาถึงปีนี้ก็เป็นวันของเราก็ปลื้มมากครับ แล้วก็ ตอนที่ เข้าไปรับผ้าไตรกับพระเดชไปกับหลวงพ่อนะครับคุณครูไม่เล็ก นะครับก็มีภาพให้ดูครับก็ปลื้มมากครับ หลวงพ่อท่านก็ หวังตลอดนะครับว่า จะมีสามเณรบวชถวายอุทิศชีวิตในพระในพระศาสนาเนี่ยครับทุกปีทุกปีครับ ปีนี้ก็บวชกันสิบเจ็ดรูปหลวงพ่อท่านก็ปลื้มครับ
อืมเจ้าค่ะแล้วโยมพ่อโยมแม่เป็นยังไงบ้างเจ้าคะพอทราบข่าวว่าปีนี้ได้บวชอุทิศชีวิตแล้วเนี่ยนะเจ้าค่ะ
ก็โยมพ่อโยมแม่ก็รอมาตลอดครับว่า เมื่อไหร่แบบลูกเณรจะบวชพระอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ ปีนี้ก็ได้บวชโยมพ่อโยมแม่ก็ปลื้มครับ ก็ปลื้มไปตามๆเราครับก็ เหมือนเราประสบความสำเร็จอย่างหนึ่งครับโยมพ่อโยมแม่ก็คอย
อืม
support คอย ดูแลคอยสนับสนุนเราตลอดครับพอถึงวันที่เราแบบ ประสบความสำเร็จเขาก็มีความสุขครับเขาก็ปลื้มครับผม
อืมเจ้าค่ะโอ้โหต้องบอกว่าเป็นการเลือกเส้นทางชีวิตที่สร้างแต่ความดีแล้วก็สร้างแต่ความปลื้มใจให้กับคนรอบข้างเนี่ยนะเจ้าค่ะทีนี้นะเจ้าค่ะต้องบอกว่าพระอาจารย์ก็เลือกเส้นทางที่ถูกต้องแล้วก็ดีงามมากเลยนะเจ้าค่ะความรู้สึกจากใจเจ้าค่ะว่าวัดพระธรรมกายได้ให้อะไรกับพระอาจารย์บ้างเจ้าค่ะ
วัดพระธรรมกายนะครับ ให้มากกว่า เพชรนิลจินดาครับเงินทองทั้งหลายนะครับก็คือ ให้เราได้รู้ว่าเราเกิดมาทำไมครับ มนุษย์บางคนในโลกนี้นะครับเขาอาจจะยังไม่รู้ว่าตัวเขาเองเกิดมา ทำอะไรครับเกิดมามีหน้าที่ทำอะไรอะไรพวกนี้ครับเขาจะอาจจะรู้แบบ โลกโลกว่าเขาเกิดมาเพื่อหาเงิน เพื่อมีความสุขแล้วก็ละจากโลกนี้ไปอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ความเป็นจริงของชีวิตของเราก็ เกิดมาทำพระนิพพานให้แจ้งแสวงบุญสร้างบารมีครับซึ่ง ตรงนี้ครับอาจจะเป็นส่วนน้อยครับที่ ในโลกเราที่จะรู้ว่าตัวเราจริงๆนั้นเกิดมาทำอะไรครับ ซึ่ง อาจจะมีอีกหลายล้านคนนะครับหลายร้อยล้านคนหรือว่าหลายพันล้านคนในโลกใบนี้ที่ ยังไม่รู้ว่าเราเกิดมาทำไมครับ
อืมเจ้าค่ะ
นี่คือสิ่งที่ธรรมกายได้ให้เรามาครับเป็นความที่ยิ่งใหญ่มากครับ
เจ้าค่ะ อืม สาธุเจ้าค่ะ ทีนี้อยากให้พระอาจารย์ได้กล่าวอนุโมทนาบุญนะเจ้าค่ะ กับญาติโยมที่ได้มีส่วนในการสนับสนุน ตั้งแต่พระอาจารย์เนี่ยเป็นสามเณรจนก้าวเข้าสู่ชีวิตสมณะของความเป็นพระแท้ที่เกิดขึ้นเจ้าค่ะ
ก็ต้อง ขอขอบคุณนะครับ หลวงพ่อนะครับหลวงพ่อทั้งสองแล้วก็ ญาติโยม ทุกๆท่านทุกๆคนนะครับที่คอยสนับสนุนนะครับทั้ง ปัจจัย ต่างๆนะครับที่ เกี่ยวเนื่องด้วยสมณะสมณเพศนะครับของ สามเณรแล้วก็พระภิกษุนะครับในวัดไม่ว่า จะเป็นเรื่องเล็กเรื่องน้อยนะครับ ก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับญาติโยมทุกๆท่านนะครับที่คอยสนับสนุนนะครับ
สาธุเจ้าค่ะ สุดท้ายเจ้าค่ะ เป้าหมายต่อไปในอนาคตของพระอาจารย์มีความตั้งใจในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาอย่างไรบ้างเจ้าคะ
ก็เป้าหมายต่อไปนะครับก็คืออย่างแรกเลยก็ต้องศึกษานะครับ พระบาลีนะครับให้จบปทเก้าก่อนนะครับแล้วก็ แล้วก็จะเอาธรรมะที่ได้มานะครับจากการศึกษานะครับเอาไปเทศสอนญาติโยมนะครับให้ญาติโยมได้รู้ความจริงของชีวิตนะครับว่าเกิดมาทำไมเกิดมา เกิดมาแล้วเราต้องใช้ชีวิตแบบไหนนะครับก็ เป็นอีกเป้าหมายหนึ่งนะครับที่หลวงพี่อยากจะ คอย เทศสอนญาติโยมครับ
อืมนะคะ ญาติโยมก็มารอแล้วก็ถวายกำลังใจหรือว่าสนับสนุนนะคะ ให้พระอาจารย์ได้เดินในเส้นทางนี้ได้อย่างถูกต้องและดีงามกันต่อไปนะคะ วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณในความเมตตาของพระมหานิติกร นีติชโย ปริญญาธรรมห้าประโยค พระมหาบวชอุทิศชีวิต ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วัดพระธรรมกายเป็นอย่างสูงเจ้าค่ะ
เจริญพรครับ
นะคะ ต้องบอกว่าท่านก็เป็นเด็กดีมีบุญนะคะ ที่สามารถเลือกเส้นทางในการดำเนินชีวิตให้กับตนเองตั้งแต่เยาว์วัย รู้เป้าหมาย รู้ความต้องการของตนเอง และก็พยายามที่จะไขว่คว้า และสิ่งที่ได้มานั้นมีประโยชน์มากมายทั้งต่อตนเองนะคะ แล้วก็ต่อพ่อแม่รวมไปถึงพุทธศาสนิกชนทุกท่านนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆเยาวชนชายนะคะ ถ้าฟังอยู่แล้วเนี่ยนะคะ อยากจะมีท่านเป็นไอดอลนะคะ ก็เรียนเชิญเลือกเส้นทางตามท่านได้เลยนะคะ วันนี้ลาสมาชิกทุกท่านไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ